รีสอร์ทเสร็จแล้วอาตมาพี่เขยอาตมาก็เชิญไปฉันเขาที่บ้านแล้วตอนตอนเย็นหรือว่าตอนเช้าไม่รู้อาตมาก็จำได้นั้นตอนเย็นนะตอนเย็นเสร็จแล้ว หลานอาตมาก็ไม่รู้ไปฉลอง กับอาจารย์ของแกมาปุ๊บมันก็กึ่งกึ่งเมากึ่งกึ่งอันนี้นะมาคุยกับหลวงพ่อนั่นก็เขาเคยบวชนะบวชแล้วเสร็จแล้วคนเมากับพระคุยกันเนี่ยรู้เรื่องมากเลยนะเออเพราะอะไรนะไอ้ไอ้หลานมันก็เอ่ยอาตมาหลวงพ่อก็เออหลวงพ่อก็ถูถูไทยๆไปว่าโยมเลยหลวงพ่อเลยเป็นโยมเลยเขาเป็นอาตมาเลยเออนี่แหละบางทีมันอันนั้นเลขสามเนี่ยคือว่าการสื่อสารการเจรจาไม่มีปัญหาการพูดการคุยเพราะว่าฝึกฝนมาได้ไหมสามสองสามเจ็ดสามสองสองสาม
ภาษาไทย ภาษาไทย
สามสามเจอทุกสถานการณ์ไม่ว่าไปงานอะไรปุ๊บเนี่ยเขาจับไมค์ให้ก็ดีเขาโยนไมค์ให้ก็ดีหรือว่าอะไรนะเอ่อขึ้น
ตรงนี้เหรอ เดินระวัง
ขึ้นอะไรนะอ่าอะไรก็ได้ไม่ต้องมีอะไรนะสคริปต์สลิปอะไรปุ๊บนะพูดได้หมดเป็นไหมเป็นไหม เป็นนะเพราะว่าระดับเป็นครูอาจารย์นี่มันต้อง เรื่องคุยเรื่องเจรจาไม่มีปัญหาเหมือนกันแต่มาเจอด็อกเตอร์อ้อยที่กาฬสินธุ์นั้นก็เป็นผอ.โรงเรียนเหมือนกันอ่าเขาไม่เห็นเวลาเขาไม่เห็นคนที่เป็นพิธีกรปุ๊บขึ้นไปต้องอ่านสคงสคริปต์หรือว่าต้องอะไรปุ๊บเนี่ยแสดงว่าไม่ชำนาญไม่เชี่ยวชาญเพราะว่าระดับคุณครูระดับเนี่ยเขาต้องฝึกการสื่อสารการเจรจาการพูดในเวทีไหนเวทีไหนเวทีไหนอ่าเขามีการพูดต้องอ่าเราจะจดชื่อจะเรียกชื่อใครก็เตรียมตัวให้พร้อมหมดเลย โอเค เลขสามผ่านละไม่มีปัญหาละอ่าแต่ถ้าละสามมันออกมาแถวๆนี้อ่าแสดงว่ายังต้องพูดต้องคุยเยอะอีกนะต้องฝึกพูดอีกนะ
มันมืดมองไม่เห็นน่ะ
อ่าต่อไป เรามาดูอะไรนะ เรามาดูเลขอะไรเลขสี่โอ้เลขสี่นี่ที่ว่าเราไม่มีเลขสี่ที่ไหนได้ เลขสี่มีอยู่นะอ่าสี่หนึ่งเจ็ดสี่สองหกและเลขสี่นี่ก็ไม่มีมาละเห็นไหมหนึ่งหกเนี่ยสี่ไม่มีมาแต่เลขสี่นี่เราเราเป็นคนที่ ระหว่างอายุหนึ่งถึงยี่สิบเป็นคนอะไรขาดความอบอุ่นขาดความมั่นใจระยะสองเป็นคนเอาจริงเอาจังระยะที่สามเป็นคนรับผิดชอบแสดงว่าอาจารย์ครูโจ้หรือว่าคุณโจ้เนี่ยเห็นไหมอายุยี่สิบเอ็ดไปเป็นไงบ้างเป็นคนมีความรับผิดชอบไหมมีความรับผิดชอบพ่อแม่บอกให้ทำนู่นทำนี่บอกให้ตั้งใจเรียนให้จบตรงนี้ตรงนี้อ่ามีความรับผิดชอบมีเป็นคนอ่านะเอาจริงเอาจังอ่าการเรียนกันหรือว่าเป็นคนจริงจังอ่าจริงจริงจริงจังจัง เป็นไหมเราเป็นคนจริงจังจริงใจจริงแบบว่าแบบว่าภาษาจีนเจ้าท่าสุที่ทำอะไรก็ต้องเอาให้เสร็จทำให้สำเร็จรับผิดชอบอะไรมีความรับผิดชอบสูงแล้วเห็นไหมต่อไปไม่มีละความรับผิดชอบละไม่มีละอ่าเพราะว่าความรับผิดชอบเขาทำได้แล้วก็รวมออกนงออกไนจัดการจะจัดกิจกรรมเข้าคงเข้าค่ายเอานักเรียนไปทัศนศึกษาตรงนี้ตรงนี้ปั๊บมันได้หมดเลยแป๊บเดียวรวมห้องรวมอะไรไปหมดเลยเพราะว่าเลขสี่นี่ไม่มีมาแล้วแล้วบางทีเอ๊ะ ทำไมเลขสี่เราไม่มีทำไมเขาบอกว่าเราไม่มี organize แต่ทำไมเวลาเราจัดกลุ่มจัดรวมในเรา organize ทำไมเราแรงเพราะว่ามันผ่านไปแล้วอ่าเนี่ยเลขสี่เห็นไหมอ่าโอเคสามผ่านไปสี่ผ่านไปสองผ่านไปอ่าต่อไปเรามาดูเลขหก เลขหกนี่เป็นไงบ้างเห็นไหมเขามีหนึ่งเก้าหกหนึ่งมาละเห็นไหมอ่าอันนี้ก็หนึ่งเก้าหกหนึ่งมาละแล้วมาเจอสองหกด้วยเห็นไหมแล้วก็ตอนวัยเด็กๆเห็นไหมอ่ามีสองสี่สองหกสี่สองหกไม่ผ่านนะมาเจอสามสามหกแต่หลังนี่ไปก็มีหกไหมไม่มีหกแสดงว่าเรื่องเลขหกเนี่ยนะก่อนสี่สิบเขาก็โอเคละ โอเคนี่หมายความว่ายังไง เลขหกเนี่ยผ่านสอบผ่านเกี่ยวกับการเอ่อการเรียกไม่ว่ารักสัตว์รักพืชหรือว่าเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นมีเมตตามีจิตใจช่วยเหลือคนอื่นเอาให้หมดเลยนะบางทีเลขหกเนี่ยหรือว่าเหมือนกันตอนเป็นระหว่างอายุสิบเอ็ดถึงยี่สิบเนี่ยไม่แน่ถ้าเราว่าด้านการกระทำด้านปีลบเนี่ยไม่แน่สุขภาพไม่ค่อยดีเจ็บเจ็บป่วยป่วยออดออดแอดหรือว่าเลยชอบศึกษาแบ่งปันรักษาคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นพอเรามีการให้มีเสียสละช่วยปุ๊บพอมาถึงนี่ปุ๊บเราเราเป็นอัตโนมัติเลยเนี่ยคล้ายๆว่าจะช่วยเหลือคนอื่นแล้วเนี่ยเราคิดถึงคนอื่นก่อนเพื่อนเลยคิดถึงโลกคิดถึงสังคมคิดถึงโรงเรียนคิดถึงอะไรไม่คือว่าเสียสละอ่า คนอื่นนี่ครูคนอื่นนี่กลับบ้านหมดละเราเนี่ยต้องนะปิดลงปิดรั้วปิดหน้าตรงปิดหน้าปิดห้องกว่าจะออกจากโรงเรียนได้นนน่ะตะวันตกดินเป็นคนที่เสียสละอ่าใช่ไหมเป็นคนเสียสละตลอดเลยอะไรเขาก็พอเราเสียสละดีปุ๊บผอ.ก็จ้างเราบอกเราตลอดเลยใช้เราตลอดเลยบางทีในใจเอ๊ะทำไมไม่เป็นกูมันไม่ไปใช้คนอื่นบ้างทำไมต้องมาใช้เราคนเดียวเออเป็นไหมบางทีเป็นไหมแต่เพราะว่าเราเราเป็นคนที่ว่าอ่ะเขาว่าเขาบอกให้เราเราก็ค่ะค่ะค่ะได้หมดเลยเราไม่ปฏิเสธเพราะเลขหกเนี่ยไม่ค่อยชอบปฏิเสธคนไม่ค่อยเป็นเขาใช้เรานี่เราก็ค่ะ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 เจ้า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 เราก็ต้องนั่นอ่าเราต้องเป็นอ่าอะไรนะต้องเป็นภาษาจีนนะเหมือนกับเป็นเป็นม้าเป็นช้างเป็นวัวเป็นควายนะเขาใช้อะไรก็ต้องทำหมดเลยอะไรเนี่ยบางทีเลยเลยเลยเหนื่อยนะเลขหกนี่ก็เป็นผู้เสียสละอ่าผู้เสียสละผู้ยอมผู้ยอมมาตลอดเลยปฏิเสธแต่พอมาดูหลังสี่สิบเอ็ดไปพบเนี่ยเริ่มเซละอะไรนะโนละไม่เอาละปฏิเสธเป็นละเมื่อก่อนนี่ปฏิเสธใครไม่เป็นแต่พอสี่สิบเอ็ดไปเนี่ยไม่ยอมละเริ่มเริ่มเริ่มอะไรนะใครจะมาอะไรปุ๊บมายืมเงินบอกไม่มีละเมื่อก่อนเนี่ยได้ มีเท่าไหร่ไม่มีก็ไปหายืมคนอื่นมาให้ ล่าสุดเนี่ยจะมีตัวอย่างอันหนึ่ง เฮ้ยอาตมาอยู่เมืองลาวนะพี่ชายโทรมาตุ๊ตุ๊ตุ๊ขอยืมตังค์สามแสนโอ้อาตมาสะดุ้งเลยอะไรแกเป็นขายส้มมาขายอะไรก็อ่าอะไรนะได้ขายเลยยืมตังค์อาตมาก็ไม่ให้ไม่ให้อาตมาก็ดื้อยืมแต่ไม่ให้ไม่เพราะว่าอาตมาให้ไปเยอะแล้วอาตมาไม่ให้สุดท้ายแกก็จะมายืมแม่ ยืมแม่แม่จะให้แล้วแต่คือว่าแม่โอนตังค์ไม่เป็นเออดีโชคดีคนแก่คนเฒ่าเนี่ยนะลูกมายืมเนี่ยโอนตังค์ไม่เป็นโอนตังค์ทางแอปอะไรไม่เป็นต้องมาธนาคารต้องไปเปิดธนาคารต้องอะไรเอาไปมาแกก็มาง้ออาตมาไม่ขออาตมาให้อาตมาโอนอาตมาก็ ไม่รู้อาตมาสุดท้ายอาตมาก็ใจอ่อนโอนโอนไปครับแกว่าเดือนนี้จะคืนให้กลางเดือนตอนนี้เลยมาวันที่เท่าไหร่เลยเนี่ย
ยี่สิบ
ยี่สิบอ่าวันก่อนอาตมาแค่แกล้งส่งบัญชีไปแล้วแกก็โทรมา ว่าจะเอาให้ให้วันไหนวันนี้วันพุธพรุ่งนี้พฤหัสใช่ไหมแต่มาจะแอบแอบดูพฤหัสเงินจะเข้ามายังอ่านี่แหละเลขเลขนี่บางทีเราโอ้ที่จริงแต่มาไม่อยากให้เลยนะเพราะว่านี่แหละเพราะว่าให้คนอื่นมันไวมากมันจะขอเงินคืนเนี่ยเพราะว่าวันนี้วันเนี้ย พอให้ไปปุ๊บมันโอนไม่ได้หมดนะโอนได้แค่แสนกว่าๆสองแสนกว่าๆไม่ถึงไม่ถึงสามแสน เสร็จแล้วอาตมาก็มันโอนไม่ได้ละธนาคารมันบล็อกไว้ละโอนได้แค่นี้อ่าเสร็จแล้วไงต่อ อ่าอ่าอะไรนะพออีกวันหนึ่งเหลือประมาณแสนหนึ่งอาตมาก็โอนให้แกไป อ่าเสร็จแล้วแกมาสารภาพความจริงแล้ว สารภาพความจริงเลยแกว่าเงินแกมีอยู่แต่ว่าแกต้องเอามาลงทุนทำลงมงลงแวบทำงานแจกเงี้ยลงงานเนี่ยแต่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดือนนี้กลางเดือนนี้เดี๋ยวแกจะเอาคืนให้ที่จริงแกแกไม่ใช่ว่าอยากจะเอาเงินไปใช้นะแต่แกว่าเป็นอะไรนะปลัดผู้กำกับผู้อะไรไม่รู้เขาตั้งจิตว่าอยากจะไปทำบุญผ้าป่ากฐินแต่เงินเขาโดนแฮกบัญชีอะไรเงินหายไปหมดล้านหนึ่งเขาไม่มีเขามายืมเงินแกสามแสนเพื่อไปรับปากทางวัดแล้วจะไปเงินกัดเอาไปเงินผ้าป่าเงินกฐินโอ้ตายเลยแกเอาเงินอาตมาไปทำบุญผ้าป่ากฐินนี่ถ้าเอาเอาให้หลวงพ่อปุ๊บนี่จมเลยอาตมาว่าเงินผ้าป่าอาตมาไปขอหลวงพ่อไม่ได้ละนะที่จริงแกก็มาไม่รู้เป็นยังไงนะตอนนี้ก็เห็นว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอาเงินมาให้ถ้าเขาเอาเงินมาให้สามแสนเขาถึงคืนให้อาตมา อาตมาก็เกาหัวแล้วนะไม่รู้จะได้คืนหรือเปล่าแต่แกการันตีอ่าพี่พี่สะใภ้ก็การันตีอ่ะเดี๋ยวจะยังไงเดี๋ยวขายส้มเอาให้อาตมาก็ยังไงนี่เขามีช่วงนี้มันส้มกำลังออกอยู่แต่ไม่รู้จะทันได้ไม่ได้แต่มาก็ดูดูดูหนังต่อไปนะนี่แหละเลขหกเนี่ยบางทีชอบบางทีตัวเองก็ไม่มีนะไปยืมเงินคนอื่นเอามาให้คนอื่นอีกอันเนี้ยมันเอาอาตมารู้รู้ถ้าใครบอกตั้งแต่แรกนะว่าจะเอาเงินอาตมาไปใส่กองกฐินเนี่ยอาตมาไม่ให้ยืมอยู่แล้วนะ นี่แหละบางที เลขหกในสงสารปฏิเสธใครไม่เป็นอาตมาว่าถ้าโดนครั้งนี้ไปปุ๊บเนี่ยมาจะเข็ดไปอีกนานเลยนะ จำไปอีกนานเลยไม่เอาละไม่ถึงพี่น้องกันก็ไม่เอาละนะ เพราะว่าไม่แน่อาจแกถ้าแกถ้าฝ่ายนู้นไม่เอาเงินมาให้แกสามแสนแกก็ไม่มีเงินที่จะมาให้อาตมาหรือว่าถ้ามีเงินให้อาตมาก็ไม่ได้แบบเต็มที่เลยนะมันน่าจะให้ทีละนิดละนิดละนิดอะไรเนี่ย โอเค เลขหกนี่คือว่าผ่านละสอบผ่านเพราะว่าเขามีมาละเรื่องเรื่องช่วยเหลือคนเรื่องเอ็นดูคนเรื่องอะไรคนอ่ะแต่เนี่ยเลยเลยโดนหลอกไปเป็นประจำเลยแล้วก็ชำนาญละต่อไปต้องเอาวิธีหลอกเนี่ยไปหลอกคนอื่นต่ออะไร <laughs> นะโอเคเลขอ่าเลขอะไรนะ เลขหกผ่านไปแล้วเราคุยเลขอะไรอ่ะอันนี้มีเกือบทุกเลขเลยนะเนี่ยอ่ามาต่อไปมาดูเลขห้า เห็นไหมเลขห้าเลขห้าอยู่นี่อ่า เลขห้าอ่า เลขห้านี่ต้องอะไรนะอ่านี่เห็นไหม เลขห้าถ้าใครมีเลขห้าวัยอะไรเนี่ยวัยไหนนะวัยเด็กวัยกลางคนอันนี้มาด้านความคิดถ้าเป็นการกระทำเนี่ย ที่จริง ถ้าเป็นการความคิดนี่คือว่าโอ้โหตอนเป็นวัยเด็กวัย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 รุ่นวัยยี่สิบกว่าเนี่ยอยากจะไปโน่นอยากจะไปต่างประเทศอยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศพ่อแม่ก็ไม่ให้ไปเพราะอะไรไม่แน่อาจจะเป็นผู้หญิงกลัวหรือว่าอะไรเลยใจใจเนี่ยอยากจะไปเรียนไปศึกษาไปเรียนต่อไปอะไรแต่อะไรนะไม่มีงบหรือไม่มีอะไรเลยก็ไปไม่ได้มีแต่ความคิดใฝ่ฝันอยากจะเดินต่างประเทศอยากจะไปโน่นไปนี่ มีไหมมีไหมตอนเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นเป็นเอ่ออะไรอยากจะไปไหมเห็นเพื่อนในห้องเรียนเราเอ้ยเขาไปโน่นไปนี่ไปเรียนไปต่อเราก็อยากจะไปแต่มีแต่คิดแต่การกระทำเนี่ยเลขห้าไปไม่ได้แต่พอมาถึง วัยอะไรนะสี่สิบเอ็ด หกสิบนี่ปุ๊บไม่สนใจละจะไปเรียนไหนจะไปเรียนมาเรียนเชียงใหม่จะไปเรียนกรุงเทพมีคอร์สตรงนั้นคอร์สตรงนี้บินไปเลยนั่งรถไปเลยอ่าคนอื่นเขาว่าเฮ้ยอย่าไปเรียนไปเรียนทำไมเออฉันจะไปเรียนเนี่ยฉันอยากชอบอ่าฉันอันนี้เลยก็เนี่ยเลขห้าเนี่ยเดินทางพอมาหลังจากสี่สิบเอ็ดเนี่ยเดินทางไม่หยุดเลย จะไปโน่นไปนี่ไปตลอดมันจะมีขึ้นเกี่ยวกับต้องไปค้นคว้าไปศึกษาไปหาความรู้อ่าเป็นไหมเป็นไหม ไปเดินทางออกออกเดินทาง เมื่อก่อนนี่ไปไม่ได้ใช่ไหมมีแต่คิดแต่ไปไม่ได้เห็นไหมเลขเลขห้าต่อไปมีเลขอะไรอีกอ่ะ เลขอะไรยังไม่ได้คุย เลขเจ็ดคุยแล้วหกคุยแล้วห้าคุยแล้วสองคุยแล้วสี่สามคุยแล้ว
เจ็ดเก้า
เลขแปด
แปดเก้า
เห็นไหมเขาไม่มีเลขแปดเห็นไหมเลขแปดไม่มีมา มีมีอันนี้อันนี้การกระทำมีเลขแปดอยู่เห็นไหมเลขแปดแต่เลขแปดมันออกมาตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้เห็นไหม เลขแปด แสดงว่าหลังหกสิบเอ็ดไปหรือว่าสี่สิบไปเนี่ยเขามาต้องมาฝึกฝนเลขแปดตรงนี้ หนึ่งแปดเก้าหรือว่าอะไรหนึ่งเจ็ดแปด เลขแปดนี่คือเรียกว่าอะไรเหมือนกันเมื่อก่อนเราเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นอะไรอะไรปุ๊บพอมาถึงนี่ปุ๊บเริ่มต้องมาเป็นผู้บริหารผู้จัดการเป็นที่ปรึกษาแล้วเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเป็นครูเป็นอะไรละเพราะว่ามีคนมาปรึกษาเราต้องมีปัญญามีความคิดมีอะไรมีการวางแผนเห็นไหมหนึ่งเจ็ดแปดเนี่ยบางทีเขาเรียกว่าเป็นเลขเถ้าแก่นะที่เราสรุปตอนเย็นเมื่อกี้เลขเถ้าแก่อาจจะเราอาจจะมีอยากจะทำธุรกิจอะไรเป็นของตัวเองอยากจะเป็นหลังจากเกษียณหลังจากบำนาญมาแล้วเราจะลงทุนอะไรเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องลงทุนเรื่องวางแผนจะทำรีสอร์ทจะทำโรงแรมหรือว่าจะทำร้านกาแฟหรือจะทำอะไรเนี่ยคือว่าเลขแปดเนี่ยคือว่าต้องมาบริหารคนเราไม่ได้ใช้แรงทำงานไม่ได้ใช้ปากพูดจุดๆๆสอนคนไม่ได้ให้ความรู้คนแต่ไม่แน่อาจจะเป็นการเริ่มเป็นที่คือว่าใช้สมองทำงานเป็นที่ปรึกษาลงทุนเล่นหุ้น ล่าสุดเนี่ยจะมามีลูกศิษย์เหมือนกันนะที่เป็นด็อกเตอร์นะเขาเป็นผอนะแต่เขาก็มีแอบแอบเล่นหุ้นเลยนะ เล่นหุ้นโอ้โหวันไหนหุ้นขึ้นนะติ้งตองส่งมาจะมาโอ้ดีใจวันนี้ได้สองหมื่นแล้วแต่มาก็แซวแซวเล่นเอ้ยโอนมาทำบุญบ้าง ถ้าหุ้นขึ้นมาดูโอ้ยกว่าจะได้เนี่ยอาจารย์เนี่ยดีกว่าอาจารย์ไปลาวแป๊บเดียวได้มาละแสนหนึ่งอาจารย์ฉันเล่นหุ้นกว่าจะขึ้นเนี่ยนานเนี่ยอาตมาไปสิบวันได้มาแสนหนึ่งสบาย เนี่ยแหละหนึ่งเจ็ดแปดคือว่าเห็นไหมต้องเอ่อเรียนรู้เอ่อเนี่ยหนึ่งเนี่ยพึ่งตัวเองศึกษาเรียนรู้การบริหารการจัดการเนี่ยเราแนะนำให้หลังจากหกสิบเอ็ดไปเนี่ยต้องไปศึกษาเรื่องการบริหารการวางแผนการตลาดการลงทุนการเงินหรือว่าบริหารจัดการ ตอนนี้ไปเรียนไหมหมดแล้วยัง ยังไม่เรียนเลยคิดอยู่ไหมจะไปลงทุนอะไร
ค่ะ
ฮะ
จะเดี๋ยวจะเปิด แข่งกับพระอาจารย์
จะเปิดแข่งกันทำไม ได้ไหมได้ไหมได้เลยเนี่ยได้นะเพราะเลขเก้าไหมเลขเก้าเป็นด้านจิตด้านวิญญาณเป็นปรึกษาเนี่ยได้เลขเจ็ดความรู้เนี่ยเลขแปดเรื่องปัญญาเนี่ยเจ็ดแปดเก้าเนี่ยจะเป็นด้านเนี่ยตั้งแต่สมองตั้งแต่ความคิดความรู้เนี่ยได้เปิดสำเร็จเพราะเรามีพรสวรรค์เลขสามสามหกสามศูนย์สามสามหกเนี่ยเป็นคือว่ามันมีการเจรจาการพูดมีแรงโน้มน้าวค่ะคนคนฟังเราแล้วปุ๊บเนี่ยสยบทุกคนเลยอ่ายอมรับทุกคนเลยอันนี้ได้อาตมาว่าได้นะทำได้แล้วไปสร้างไปไปเขียนวางแผนให้ดีๆเราตั้งเป้ากันร้อยคนแรกดูฟรี พันคนเก็บคนละสิบบาท หมื่นคนเก็บคนละห้าร้อยโอ้โหแล้วลองได้เลยนะเนี่ยใครนะมีสองหกแปดสามห้าแปดว่าคุณปูคุณปูปูที่กรุงเทพเนี่ยแกหนังสือเนี่ยหนาตึบเลยวันหนึ่งเนี่ยคิวแกยาวเป็นเจ็ดร้อยคนรอไปถึงนั่นหนังครึ่งปีหน้านั่นน่ะแกดูวันละห้าคนสิบคนคนละพันละพันเราก็คิดดูสิดีกว่าไปทำงาน อะไรนะไปรับจ้างตากลงตากแดดอันนี้ นี่แหละบางทีเราก็สงสารนะบางคนที่มันไม่มีปัญญาไม่มีความรู้เนี่ยต้องหาเงินด้วยทำงานก่อสร้างก่อสร้างแต่อย่างว่านะอ่ามันบางสิ่งบางอย่างทุกคนเนี่ยมันถ้าคนถ้าคน มีปัญญาอะไรนะใช้สมองทุกคนมันก็ไม่มีใครทำมาปลูกข้าวปลูกสร้างบ้านให้เราอยู่เนี่ยนี่บางทีเราก็มันมันคนเรามันอะไรไม่เหมือนกันนะเนาะเกิดต่างถิ่นบางคนไม่มีไม่มีความรู้ไม่เรียนหนังสืออ่ามีแต่เรียนทำทำเป็นช่างมันก็ได้แค่ช่างอ่านี่แหละ อ่าโอเคหนึ่งเจ็ดแปดนี่แสดงว่าได้นะเกี่ยวกับต้องให้ปัญญาคนเป็นที่ปรึกษาวางแผนหรือว่าอะไรเนี่ยสำเร็จได้เหมือนกันแล้วก็อีกอันหนึ่งเลขแปดระยะสุดท้ายเลขแปดนี่คืออะไรนะรู้จักต้องฉวยโอกาสรู้จักวางแผนแล้วก็ทอทอทอทำทันทีใช่ไหมแล้วก็อีกอันหนึ่งอะไรนะเท่าแก่แล้วคิดอะไรสมปรารถนา ถ้าเราวางแผน แล้วเราลงมือทำปุ๊บสำเร็จเลยสำเร็จตั้งแต่เราคิดเดี๋ยวนี้เลยสำเร็จอันนี้เลยแล้วดิมดีเรามาโอ้โหรู้อย่างนี้เนี่ยคนบอกให้เรามาเรียนตั้งนานทำไมเราไม่มาเรียนสักทีนี่แหละแปลว่าบางคนเนี่ยก็ล่าสุดเนี่ยแม่แม่มุนีเนี่ยมาเรียนโอ้โหเขาบอกว่าสิบปีให้มาเรียนแล้วเห็นอาจารย์ถนอมไลฟ์สดก็ดูไม่เข้าใจสุดท้ายตัดสินใจมาเรียนปุ๊บบอกว่าเนี่ยนะรู้อย่างนี้น่าจะมาเรียนตั้งแต่สิบปีที่แล้วแล้วโอ้โหแต่ตอนนี้อายุห้าสิบกว่าแล้วนะก็จะหกสิบแล้ว นี่แหละบางทีมันสายยังไม่มียังไม่มีบ้านยังไปเช่าเขาอยู่ยังไปนี่อยู่เนี่ยแสดงว่าเหมือนกันชีวิตคนเราเนี่ยสี่สิบไปเนี่ยต้องมีอะไรมั่นคงนะมีธุรกิจมีบ้านมีที่อยู่เป็นเป็นหลักเป็นแหล่งเป็นอะไรของตัวเองถ้ายังเช่าเขาอยู่เนี่ยแสดงยังไม่มั่นคงนะ โอเคไหมพอยังโอ้แค่คนเดียวเนี่ยคุยมาเกือบชั่วโมง นะเข้าใจไหมเข้าใจไหมผมเข้าใจตัวเองความคิดตัวเองอะไรตัวเองเนี่ยที่จะไปเป็นอันนี้นะ นี่แหละบางทีเนี่ยเห็นไหมเราไม่ต้องไปอันนี้เห็นไหมเลขอันเนี้ยมันจะมาสัมพันธ์กันไหมเลขสามเนี่ยเลขหกเนี่ยมันก็จะอดีตที่ว่าผ่านไปเนี่ยเราไม่ต้องสนใจก็ได้ยังไงเห็นไหมหกมันก็มาอยู่ตรงนี้แหละ แล้วก็อะไรนะห้ามันก็มาอยู่ตรงนี้เห็นไหม เหมือนกันเลขอะไรที่มันมันบางทีมันจะเชื่อมโยงกันจากอดีตส่งผลให้ปัจจุบันปัจจุบันส่งผลให้อนาคต ดังนั้นน่ะการเรียนรหัสชีวิตเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจอะไรนะอนาคตเขาจะเป็นไงเราพยายามดูอดีตเขาว่ามันเป็นยังไงถ้าดูอดีตเขาเราก็จะมาดูปัจจุบันปัจจุบันเป็นเราสามารถวิเคราะห์อนาคตเขาต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น เหมือนกันมาดูอะไรนะคุณชายอ้นอะไรเนี่ยมาดูแล้วโอ้ยังไงแล้วดูรหัสชีวิตโอ้โหเหมือนเหมือนพ่อเหมือนปู่ของเขาเลยนะชีวิตอันเนี้ยมันมีสามสามหกสองหกสองสี่หกอะไรเนี่ยอ่าอ่าสองเจ็ดเก้าสองอะไรเนี่ยคือว่าเขาต้องมาทำสร้างบาทานบารมีหรือว่าบารมีสิบทัศต้องทำบุญทำทานทำอะไรเนี่ยให้คนทั้งประเทศไทยให้คนทั้งคนไทยทั้งโลกที่เห็นแล้วพบได้ยอมรับพอคนทั้งโลกต่างๆประเทศยอมรับปุ๊บคนประเทศไทยยอมรับปุ๊บโอ้โห มันต้องกลายเป็นคนธรรมดาติดพื้นติดอะไรก็ต้องไปช่วยคนอะไรปุ๊บเหมือนกับเจ้าหญิงไดอาน่าเนี่ยไหมปุ๊บเอารับรองพออะไรปุ๊บสิ้นอะไรองค์นี้ปุ๊บองค์นั้นก็ต้องเป็นต้องขึ้นต่อแล้วเพราะว่ายังไงมันมีบารมีแหละเต็มเปี่ยมแหละเนี่ยมันต้องฝึกฝนต้องสร้างบารมีก่อนอะไรเนี่ย โอเค
วิธีของ
อันนี้อ่าคุณ
วิธี
อ่าคุณอะไรนะคุณโจ้มีปัญหาอะไรอยากจะถามเลยไหม สงสัยเลยไหมไม่สงสัยละ นะยิ้มยิ้มนี่จะไม่พูดนี่อะไรเนี่ย <laughs> หัวเราะ
กำลังกำลังเรียบเรียงว่าจะถามอะไรค่ะ
กำลังเรียบเรียงจะถามอะไรอ่ะ ไม่สงสัยเลยใช่ไหม
บาง เพราะว่า บางทีก็ ไม่อยากทำอะไรอยากอยู่เฉยๆ
อยากอยู่เฉยๆอยากจะใช้สมองเฉยๆใช่ไหมไม่อยากจะทำอะไรถ้าอยู่เฉยๆนี่แสดงว่าเลขเก้าเนี่ยมันเป็น มีแต่คิดมีแต่ฝันแต่มันไม่ลงมือทำหรือว่าลังเลอยู่จะเอาดีจะทำดีเนี่ยเอาดีจะลงทุนเนี่ยมันอยู่มันเหมือนกับดึงชักเขย่อความคิดกับการทำมันตีต่อยกันอยู่เนี่ยเหมือนกันแล้วว่า เจ็ดกับแปดมันขัดแย้งกันเห็นไหมมีหนึ่งมีเจ็ดกับแปดมันจะขัดแย้งกันอยู่นั่นน่ะการจะทำบางทีอยากจะทำแต่ความคิดก็อย่าเพิ่งเพิ่งทำเยอะๆมันมันยึกยึกยักยักกันอ่ะแต่ที่ว่าเก้าเนี่ยบางทีแปดเนี่ยที่เราว่าความสำเร็จของเลขแปดก็ว่าทอทอทอทำทีความสำเร็จของความใฝ่ฝันหรือว่าเลขเก้าหนึ่งแปดเก้าเนี่ยที่เราใฝ่ฝันเราต้องการอย่างนี้เราต้องการสร้างมูลนิธิเราต้องการชมรมเราต้องการอะไรปุ๊บเราไม่ต้องไปสนใจละเราทำไปเลยเดี๋ยวเงินมันมาเองเพราะเลขแปดเนี่ยยิ่งเราทำเพื่อสาธารณประโยชน์นะอ่าเราไม่ใช่เพื่อหวังตัวเราเองนะเราแค่จะจะทำให้ในหมู่บ้านเราเด็กในชุมชนเราหรือว่าอะไรเราให้มันดีขึ้นพัฒนาขึ้นปุ๊ เราลงมือทำเลยลงมือทำเดี๋ยวนี้วันนี้เดือนนี้อ่าไม่ต้องปีหน้าเลยรับรองมันสำเร็จตั้งแต่หลักเก้าข้อแรกแล้วก็โอ้ยมีคนมาสนับสนุนมีคนมาช่วยเหลือเพราะว่าอะไรนะมีมีอะไรนะเจ็ดแปดเก้าจะไม่มีคนอุปถัมภ์มาคนช่วยเหลือนะเมื่อก่อนเราจะทำอะไรโอ้ทำไมลำบากน่าดูอะไรเนี่ยแต่ตอนเนี้ยเวลาหลังจากหกสิบไปเราจะทำอะไรแค่อ้าปากปั๊บโหคนตุ้ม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 สนับสนุนเลยเหมือนกันอ่าเนี่ยอาตมาวันนั้นพอดีมานั่งคุยอ่ามีลูกศิษย์อาตมาคือมาทำสามทำอะไรนะทำศาลากลางน้ำพอดีมีชาวสิงคโปร์มาพอดีคนหนึ่งมาลูกศิษย์เนี่ยมาเยี่ยม อาตมาว่าตอนนี้กำลังเขียนแปลนเขียนอะไรอยู่ว่าจะสร้างศาลาพีระมิดอ่าสิบหกคูณสิบหกเมตรอ่าสิบหกคูณสิบหกเมตรอ่าศาลาให้มันใหญ่ๆกว้างๆแล้วก็อะไรนะอ่าถ้าพื้นนี่ก็ประมาณยี่สิบเมตรอ่าเสาประมาณสิบอ่าสิบสองต้นอ่าจะมาเอารูปภาพแค่มีภาพอ่าสามมิติให้เขาดูมีสองสามภาพเขามาเปิดดูแป๊บเดียวเขาว่าอาจารย์จะเริ่มสร้างเมื่อไหร่เดี๋ยวฉันขอเป็นเจ้าภาพเสาก็แล้วสิบสองต้นโอ้โห อาตมายินดีโล่งอกแล้วเนี่ยสบายเสาสองต้นเดี๋ยวยังเหลือหลังคากับพื้นยังไม่มี <laughs> เดี๋ยวต้องเอาเนี่ยเท่าแก่ทั้งหลายที่นั่งเนี่ยสามห้าแปดสองหกแปดอะไรนะเท่าแก่อะไรนะสามแปดหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมีเท่าแก่หรือว่าอ่าเฮียอะไรนะเฮียเฮียใช้อ่าเนี่ยรับรอง เลขเท่าแก่เยอะเนี่ยรับรองเดี๋ยวแป๊บเดียว แต่อาตมาคิดอยู่นะว่ามันไม่ยากหรอกถ้าขอให้มีอะไรนะมีแปลนเขียวมีปีนเขียวมีใบอนุญาตใส่ปุ๊บเนี่ยอาตมาเลยตั้งจิตเลยว่าประมาณไม่เกินสองเดือนเอาให้เสร็จเลยอึ๊บเดียวเอาให้เสร็จเลยอาตมาไม่ต้องรอสร้างประมาณสักสิบปีแล้วค่อยเสร็จค่อยได้เสาได้คานได้หลังคาอาตมาไม่รอถึงไม่มีตังค์อาตมาก็ไม่แคร์ตังค์ใครละอาตมาเอาตังค์อาตมาใส่ไปเลยเหมือนกันเมื่อก่อนตอนเราไม่มีตังค์เราซื้อรถเราต้องผ่อนนะเดือนละหมื่นเดือนละหมื่นอ่าไปไปดาวมาก่อนสี่แสนโอ้กว่าจะอีกอีกอีกประมาณมันล้านกว่าแล้วรถตู้ตอนนั้นนะค่อยๆผ่อนเดือนละหมื่นสองหมื่นสองหมื่นสองเป็นสี่ห้าปีก็จะหมดโอ้ยบางทีหิวขึ้นคอเหมือนกันนะวันไหนอันนี้อ่าเราไม่มีรายได้ใครเลยเพราะแต่ตอนหลังเนี่ยพอดีเอ๊ะบางทีที่ความใฝ่ฝันเราอยากจะได้ฮัมเมอร์ได้ได้รถอันนี้นี่ มาคิดคำนวณดูยังไงเราจะจ่ายจ่ายเป็นก้อนกับจ่ายอะไรนะค่อยๆจ่ายเสร็จแล้วเราก็ถ้าคิดดอกคิดอะไรปุ๊บโอ้โหสี่ห้าหมื่นก็เป็นของเขาแล้วเรามาเอารถมาขับห้าปีแล้วเราก็ต้องเสียตังค์อันนั้นสุดท้ายล่าสุดเวลาจะมาจะทำอะไรจะมาจะมีเรียกว่าตั้งจิตตั้งเป้าไปเลยเอาทีเดียวเลย หายใจอึ๊บจ่ายหมดเลยไปกดธนาคารมาเลยทีเดียวทุ่มเทหมดเลยตึ๊บอย่างกับรถจะมาซื้อก็ไม่อยากจะไปซื้อผ่อนซื้อดาวจ่ายสดเลยล้านห้าเฮ้ยตกใจเลยไม่เคยแบบสปอร์ตอย่างนี้นะเมื่อก่อนนี่จะซื้อรถซื้ออะไรนี่คิดเยอะเหมือนกับการสร้างศาลาเนี่ยอาตมาก็ไม่คิดเยอะนะอาตมาไม่ขอให้ แพนมาอะไรออกมาครบเนี่ยแต่มาก็ จ่ายได้ทันทีเลยคือว่าไม่กลัวคือว่าไม่กลัวแหละคือว่าบางทีเนี่ยไม่ใช่ว่าอะไรเพราะว่าเนี่ยพลังเลยนะเจ็ดแปดเก้าเนี่ยที่เราทำเราสร้างเราไม่ได้เพื่อว่าเราจะเอามานอนเราจะอยู่เนี่ยเรามาใช้แบบว่าเป็นห้องลงห้องเรียนมาเป็นห้องอ่าทำอะไรทำประโยชน์ให้เพื่อสังคมนะนะอ่าต่อไปมีที่พงที่พักอะไรเราจะไม่ต้องไปนอนอยู่ไปเช่าห้องคืนละเก้าร้อยเก้าพันอะไรว่าอะไรไม่ต้องนี่มาเรียนเปิดถ้ามันสมบูรณ์แบบหมดแล้วโอเคมันไม่ต้องมีอะไรเยอะละค่าใช้จ่ายเราแค่มีค่าน้ำค่าไฟแล้วก็อ่าเอาแบบอ่าให้คนมาเปิดโอกาสให้คนได้มาเรียนเยอะๆอะไรประมาณนี้ โอเค พอแล้วนะของคุณโจ้ไม่ถามแต่มาก็ลบแล้วนะ นะลบแล้วนะมีอะไรก็ถามใต้โต๊ะก็ได้นะอ่าถ้าถามใต้โต๊ะนี่ต้องสอบใต้โต๊ะเลยนะ
ถามไง
ตอนนี้มีแล้วนะแต่มาสอนรหัสชีวิตเนี่ยไลฟ์ๆเนี่ยมีคนอาจารย์อาจารย์เรียนรหัสข้อเท่าไหร่แต่มาว่า สามพันหกร้อย อาจารย์ถ้าอาจารย์รับดูด้วยหรือเปล่าอาตมาก็เกาหัวอาตมาว่าทีแรกอาตมาว่าปีหน้าจะขึ้นแล้วนะอาจารย์รับดูด้วยหรือเปล่าจะดูเมื่อไหร่อาตมาว่ารับดูอยู่นะแต่ราคาเนี่ยเขากำลังถามอาตมายังไม่มีเวลาตอบไปเอ๊ะจะคิดเอาเท่าไหร่แล้วสักสองพันหรือว่าห้าพันเองเขาจะได้มาเรียนเองเลย อ่ะต่อไป อ่าขออีกสักคนหนึ่งแต่เมื่อกี้เลขของคุณโจ้นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้ารู้สึกว่าคุยจบไปแล้วมีเกือบทุกเลขอ่ะ <laughs> ใช่ไหมมีเกือบทุกเลขเลยอ่ะเหลือเลขอะไรยังไม่ได้คุยเนี่ยแต่คนแรกเราจะคุยนานหน่อยนะเพราะว่ามันจะนี่อ่ะใครใครใครจะขึ้นมา เลยมาเลยขึ้นมาเขียนของตัวเองเลย เฮียใช้อ่ะไม่มีใครขึ้นมาเฮียใช้ขึ้นมาเลยอ่ะ เมื่อกี้ว่าจะเอาของนึงไม่มีเวลาของเฮียใช้นี่ไม่เป็นไรเพราะว่าไม่มีเวลานาทีหรือว่าสมมติก็เอาแล้วแต่
สมมุตินะสมมุติตามที่อาจารย์บอก
อืม หรือปากกาไม่เอาเขียนไปเลย มาดูว่าจะบวกถูกไหม ยังไงให้จบไปแล้ว
อาจารย์บอกว่าเอายี่สิบ
ทานข้าวเย็นเขากำลังทานข้าวเย็น
แล้วก็สามสิบ
อันนี้เขากำลังทานข้าวเย็นมันออกดุดท้องมาแล้ว แต่ว่ารบกวนคนกำลังกินข้าวกินปลา บางคนก็โอ๊ยตื่นเช้ามาพระกำลังบิณฑบาตอยู่เอ้า ไม่ได้ใส่บาตรแล้ววันนี้คลอดลูก เอาละ หนึ่งบวกเจ็ดเป็นเท่าไหร่
แปด
อ๋อมันมันนึกว่าเลขหก เอาละเดี๋ยวใครหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งหรือว่าจะคุยกัน หนึ่งห้าสามห้าเจ็ด
แก้ว
เฉียด
สามศูนย์สาม
อาจารย์คะ อันเนี้ยอย่างช่องเด็กกับ วัยรุ่น
อืม
มันก็ต้องเป็นนับเป็นระยะหนึ่งเหมือนกันใช่ไหมคะ
ช่องเวลาวัยเด็กใช่ไหมใช่อันนี้ระยะที่หนึ่งระยะที่สองระยะที่สามระยะที่สี่ระยะที่ห้า
ใช่ แต่ใน
ปีนี้จะเป็นระยะที่ห้า
ในนี้มันมีแค่สี่ระยะอะ
อ๋ออันนั้นคนละอันกันไอ้ตัวเลขสี่ระยะกับ
ไม่ไม่ความความหมายของตัวเลขอะค่ะ
อ๋อใช่ความหมายสี่ระยะนี่ไม่ใช่ว่าระยะที่หนึ่งอยู่ระหว่างนี้ไม่ใช่นะระยะที่สองอยู่ตรงนี้ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ อ่า
ความหมายตัวเลขสี่ระยะนี่คือว่าไม่ใช่อยู่ในอายุนี้อ่า
อืม
อันนี้เป็นวัยเนี่ยคือว่าความหมาย ความหมายที่ว่าเราสมมติเลขสามหนึ่งถึงหนึ่งถึงสิบเนี่ยเราฝึกเลขสาม อายุยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเราฝึกเลขเก้า อายุสี่สิบยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบเราฝึกเลขเจ็ดกับเลขแปด
อืม
อ่าเราเรียนรู้โฟกัสไปตรงนั้นแต่เลขตรงที่วัยกลางวัยทำงานเนี่ยจะเป็นคือว่าเมื่อกี้ลืมคุยไปว่าเลขวัยที่ทำงานเป็นวัยที่สำคัญที่สุด สำคัญมากเพราะมันจะเชื่อมโยงกับ ทั้ง ทั้งอดีตทั้ง อนาคตอะไรประมาณนี้แหละเข้าใจไหมไม่ใช่ว่าไอ้นี้เป็นอ๋อระยะที่หนึ่งนี่อะไรนะ เลขหนึ่งอันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่
สี่ระยะนี่ไม่ใช่เข้าใจไหมไม่ใช่อายุบางทีแต่คนเนี่ย อายุเลขสมมติเรามันเหมือนกับใครสามเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งอยู่ตรงนี้ว่าเลขหนึ่งแสดงว่าหนึ่งถึงสิบขวบเนี่ยมันแน่เขาน่าจะเป็นตัวของเองเขาเป็นตัวของตัวเองเขายืนด้วยลำแข้งของตัวเองก็พึ่งตัวเองอะไรตัวเองคิดอยากจะทำตัวเองเลยแล้วก็ไม่แน่เขาเป็นไปอยู่เรียนอนุบาลโอ้เขาเป็นหัวหน้าห้องอนุบาลอ่านี่ก็ถือว่าเขาเขาเป็นระดับที่สองละอ่าหรือว่าเขามีเซนส์สัมผัสที่หกเอาแม่บอกเฮ้ยจับหวยให้หน่อยสิมันจับไปใบนะโอ๊ยได้หวยแล้วรางวัลเลขหนึ่งอ่ะหรือว่าอะไรบางทีนะ โอเคเรามาดูของคุณคุณไซ คุณเฮียไซ เลขสาม เราเราสมมุติว่าเฮียไซมีเลขสามมาไหมไม่มีเลยนะ อ่าเลขสามมีตอนวัยเด็กอ่าเราต้องดูว่าเฮียไซนี่ตอนเป็นเด็กเนี่ยลองดูว่าพูดมากไม่มากพูดเยอะไม่เยอะ ไม่รู้จำไม่ได้
จำไม่ได้
เออจำไม่ได้เพราะว่าเข้าใจเขาเลยนะเพราะว่ามันถึงจำไม่ได้ ทำไมถึงเข้าใจเพราะเขามีเลขเจ็ดเห็นไหมอ่าเขามีสองห้าเจ็ดอะไรเขาจะ เขาเรียนวันนี้นะพรุ่งนี้เขาลืมหมดละ เขาทำอะไรปุ๊บเนี่ยเขาลืมหมดละ บางทีเขาเริ่มจะอะไรนะ สุขภาพเริ่มเป็นอัลไซเมอร์เริ่มขี้หลงขี้ลืม ยิ่งถ้า หกสิบไปอะไรไปเนี่ยอาจจะเป็นที่หลงที่ลืมละเนี่ยเลขสามเพราะว่าอันนี้เวลานี่บางครั้งเขาแค่ประมาณสมมุตินะเอาเลยก็ไม่นี่เท่าไหร่แต่ว่าเลขสามเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาเวลามันตรงจริงอะไรจริงปุ๊บเนี่ยเห็นไหมสามเนี่ยเราว่าเอ๊ะทำไมคุณคุณเฮียไซไม่มีเลขสามเลยแล้วออกมาไม่มีเลขสามแสดงว่าเลขสามวัยเลยนะวัยเด็กเนี่ยเขาพูดป๋อละเขาพูดไฟหูดับตับไหม้พูดไม่หยุดละหรือว่าอะไรอ่าอ่าเข้าใจความหมายไหมเพราะว่าเราอ่าเรานี่ไม่ต้องไปเรียนพูดเรียนอะไรเพราะตอนเป็นเด็กเราพูดเก่งมาอยู่แล้ว งงไหมไม่งงใช่ไหม
ไม่งงครับ
อ่าเข้าใจนะอ่า
ครับ
โอเคต่อไปเลขสี่ เห็นไหมพอมีสองสี่มีอะไรสี่ไหม อ่าข้างหน้าไม่มีสี่เอ๊ะเลขคุณไซนี่แปลกดีเหมือนกันนะ อ่าแปลกที่ว่าเห็นไหมไม่มีอะไรเลขสี่ติดตัวมาก็ไม่มีสี่แต่พอมาถึงตัวนี้ปั๊บเลขสี่จบเลยไม่มีละ แต่ว่าเป็นคนอะไรนะเมื่อกี้ของอันนั้นกว่าจะสี่นี่อายุเท่าไหร่ ยี่สิบใช่ไหมกว่าจะรับผิดชอบกว่าจะนี่แต่คุณไซนี่สิบขวบนี่รู้จักรับผิดชอบละ รู้จักความกตัญญูละรู้จักความรับผิดชอบละรู้จักคนเป็นคนเอาจริงคนเอาจังอ่าเป็นคนจริงจังไหมคนคนทำอะไรแบบว่ากัดไม่ปล่อยมาทำแบบว่าให้สำเร็จเลย
จริงจังครับ
จริงจังใช่ไหมตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมพ่อแม่แบบว่าล้างจานก็ต้องล้างจานพ่อแม่บอกบอกเลยต้องเป็นคนรับผิดชอบตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เนี่ยเพราะว่าลูกคนจีนเนี่ยเขาจะพ่อแม่เขาสอนจะดีใช่ไหมพ่อแม่สอนลูกเนี่ยคนจีนจะเป็นแบบว่าให้ลูกศิษย์ให้ลูกมีความรับผิดชอบให้อะไรเนี่ยแสดงเลขสี่เนี่ยเขาโอเคละผ่าน
นึกถึงตัวเอง
ปีต้นเจ็ดสิบห้าก็เรียนอย่างนี้
เนี่ยนะ ออกมา
ยิงต่อ
อ่าปัญหามาละเลขอะไรหรือเปล่า เลขอะไร เลขหนึ่ง เห็นไหมสองแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งที่เราว่าไม่ต้องไปสนใจอะไรนะอ่าเวลาที่เราไม่แน่นอนเนี่ยเพราะอะไรไหมอันนี้สองแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งมันก็โผล่มานะหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งอันหนึ่งเจ็ดแปดใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันสองเจ็ดเก้าอันนี้ก็หนึ่งแปดเก้าเห็นไหมเลขที่ว่ามันจะมาเชื่อมโยงกันมันมามาต่อยมาตีกันนะใช่ไหมอันเนี้ยจะเลขเก้าเราไม่ผ่านใช่ไหมอันนี้ผ่านเลขแปดสองหกแปดเห็นไหมเลขแปดเราไม่ผ่านสุดท้ายเราก็มาฝึกเลขแปด เลยว่าเลขเอ่อเนี่ย ระหว่างห้าช่วงของชีวิตเนี่ยช่วงไหนสำคัญที่สุดแต่ว่า ช่วงวัยเด็กหรือว่าวัย
ไปทำงาน
วัยรุ่นหรือว่าวัยทำงานหรือว่าวัยกลางคนหรือว่าวัย